ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ ฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสาม พี่น้องครับ ความหวังที่เราประกาศรับไว้ คือการที่เราได้รับจากการไถ่จากโทษทัณฑ์ของความบาปในบึงไฟนรก แล้วมีชื่อของเราจดไว้ในบัญชีประชากรสวรรค์ของพระเจ้า เมื่อเราได้รับความรอดแล้ว ก็ขอให้เราดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าต่อไป โดยไว้วางใจในความซื่อสัตย์ของพระเจ้า พระองค์จะทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์แน่นอน พระสัญญาทุกข้อของพระองค์ที่บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ พระองค์จะทรงทำให้สำเร็จอย่างแน่นอน ขอให้เรายึดในความเชื่อในการไถ่และพระสัญญาของพระเจ้าอย่างมั่นคง อย่าหวั่นไหว ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไร จงไว้วางใจและพึ่งพาพระเจ้าเสมอ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเป็นความรัก ถ้าพี่น้องมีปัญหาในชีวิต พระเยซูคริสต์ช่วยได้ พระเยซูคริสต์สัญญาว่าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์เลย พระเยซูคริสต์เป็นทางรอดสำหรับทุกปัญหาในชีวิตของผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ ใครมีปัญหาชีวิตต้องการให้พระเยซูคริสต์ช่วย กรุณาเขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างครับ แล้วพวกเราพร้อมทีมงานจะอธิษฐานเผื่อท่านทุกคน ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องของครอบครัว เรื่องของการเงิน เรื่องของการงาน เรื่องของการเรียน เรื่องอุปสรรคต่างๆนานาครับ พี่น้องครับ กรุณาเขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ทีมงานของพวกเราครับ จะอธิษฐานเผื่อท่านทุกคน พี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ รับฟังใหม่ กรุณากด subscribe กดกระดิ่ง และขอพระเจ้าอวยพรครับ